สภาพนี่รุงริงมากจนต้องเอาเทปกาวมาแปะเอาไว้นะคะไม่อย่างนั้นก็คงไม่เป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้ อาจจะทำให้หลายคนมองข้ามซากกีตาร์ Fender Mustang ปี 1973 ตัวนี้ไป นี่เป็นหนึ่งในของสะสมค่ะของศิลปินที่ถูกนำมาประมูลที่นิวยอร์กซึ่งอาจมีราคาไม่น้อยกว่า 400,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือ 15 ล้านบาทนะคะ เพราะว่านี่เป็นกีตาร์ระดับตำนานค่ะ Kurt Cobain ตำนานกรันช์แห่งวงเนวาน่าที่หัวจนแตกเป็นเสี่ยงๆที่วิลเลียมสพอร์ตรัฐเพนซิลเวเนีย ระหว่างการทัวร์คอนเสิร์ตแรกของวงในปี 1989 นะคะ ที่สำคัญบนกีตาร์มีลายมือของโคเบนค่ะ ที่เขียนว่าถ้า rock and roll ผิดกฎหมายก็มาจับเขาขังคุกไปซะดีกว่า ในงานเดียวกันนี้ยังมีของสะสมของศิลปินดังที่ถูกนำมาประมูลมากกว่า 1,500 ชิ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ของ Beyoncé Prince รวมไปถึง Carrie Underwood ที่สำคัญงานนี้ยังมีของสะสมที่หลายคนคุ้นตากันดีนะคะ อย่างหนึ่งในแว่นตาประจำตัวของจอห์นเลนนอน ที่เขามักใส่ไปไหนมาไหนตอนมีชีวิตอยู่ โดยมีราคาเริ่มต้นประมูลที่ 80,000 เหรียญสหรัฐ หรือราว 3 ล้านบาทค่ะ